ที่ยังปอดแหกอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
แล้วนี่มาทำไมมาซื้อ
อ๋อประมวลเขาไปอยู่โรงพยาบาลเขากลับมาบ้านเลยไปเยี่ยมเขา
ไปดู สกุชชี่อันแรกกันเลยค่ะ
ตรงไหนอะ
อันแรกจะเป็น
แต่กี้เขาบอกเขามีแกงส้ม
ไอติมนะคะ
ใคร
ประมวลนะแฟน ก็
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเขาชื่อประมวล
ลุงประมล รวม
ก็ ปากก็อาจจะจำไม่แม่นจำไม่ได้ครับ
ทีมของลุงเขานี่แหละ
ดูนะคะ
เพื่อนร่วมทีม
ก็ ไปลงทีมมา
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเขา
ครับ
เมื่อสโลนะคะ
คุณตาเนี่ยเหรอ
ต่อไปก็เป็นอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่อากาศครับ
ไอติมนะคะ
เออ
เลยไปอีกหน่อย
อ่า
ไม่เหมือนกันนะคะ
เอานะคะไหนใจอีกแล้ว
แล้ว อาจารย์ได้เท่าไหร่แล้วอายุ
นะครับ 71
71
อันนี้สโลนะคะ
ของวันนี้อ่ะ
สโลนะคะ ต่อไปเป็น
ดี
ซากุชิโดนัทคิตตี้ค่ะ
เนี่ยอาหารเย็น โอ้โหกับกินนมได้แล้วอะไรแล้วกินอาหารแข็งได้แล้ว ก็
ถามลูกน้องก็บอกเกือบ 100% แล้ว
ถูกต้องแต่ตะกี้ยังบอก
100% แล้ว
กับป้อนเขาบอกใน
สโลนะคะ
97% แล้ว
โอ้เก่งเนาะ
ก็ใจหาย
ไปขนาดนั้นแล้วเนาะ
ต่อไปนะคะ
โอ้ ก็คุยกันบอกกันนี่ฉันนึกว่า
เป็น ซากุชิโดนัท
ว่าตาจูบอกฉันนึกว่าเองไปแล้ว
มีพวงกุญแจนะคะ
ก็ หัวเราะกันจริงจริงเลย
ขนาดนั้นแล้วกลับมาดี 90% นี่ถือว่า
โอ้โห
ฟื้นตัวได้ดีมาก
นอนเป็นเดือนน่ะสลบเป็นเดือนนะครับพวกก็บอก กลับ
นาน
ไม่สโล
มาก็ต้องมองไม่
หาย
นะคะ
เหมือนเดิม
ไปนาน ช่วงนั้นเขาเหนื่อยก็พักผ่อน
ต่อไปนะคะเป็นซากุชินี้นะคะ
ก็บอกนึกว่านั่นแหละ
ถือโอกาสนอนพักผ่อน
นั่นโอ้โห
อันนี้เราใช้ปากกาเพชรระบาย
ก็เลยคุยดีใจว่าเอาแล้วพักคุยไม่ดีนะอะไรนะ
ยังไม่ถึงเวลา ลืมไปเลยไปทำข้าว
ไม่ส
โอเคนะ
โลค่ะ ต่อไปเป็นซากุชิอันนี้นะคะ มันขาดนะคะ ร้อน สโลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นซากุชิลีลาคุมะไส้ไหลค่ะ นี่นะคะ ไส้ของมันค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นไส้มัน นี่หน้าตามันนะคะ นะคะ โอเคค่ะแล้วเราไปดูภาพรวมกันเลยนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย